ในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านเดินทางลงมายังพื้นที่ซอยยางงาม ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าได้มีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งได้โทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบว่าตอนนี้บ้านของเขานั้นกำลังเดือดร้อนมากและขอกำลังเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดำเนินการในการจับกุมผู้บุกรุกที่เข้ามาในบ้านของเขาด้วยนะครับ ในตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงบ้านเกิดเหตุกันแล้ว แล้วเราได้จะพาทุกท่านนั้นไปติดตามสถานการณ์กับการช่วยเหลือเจ้าของบ้านหลังจากถูกผู้บุกรุกเข้ามาส่วนผู้บุกรุกนั้นจะเป็นใครเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ผู้บุกรุกอยู่ไหนครับป้าครับ
นั่นน่ะอยู่นู่น
เชิญเลยครับอีกคนนึงยังไม่มาเนาะ กู้ภัยอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
เขาอยู่ของคนเดียวไปไปเลยหมามันจะกัด
ขออนุญาตนะครับ โอ้โหขนาดมีหมานะเนี่ย
เออ
ไม่เฝ้าบ้านเลยอะลูก มีผู้บุกรุกมาทำไมไม่เข้าบ้านไม่เฝ้าบ้านครับ เอาฟ้องเหรอฟ้องเหรอโอเคอ้าวนำไปไหนครับอยู่ตรงไหนครับ
นั่นน่ะไปไปเราไก่อยู่ข้างหลัง
เอาละครับเดี๋ยวเรา มาติดตามชมผู้บุกรุกกันนะครับ
ต้นขาล่างนี่แหละ
นี่นะครับตอนนี้ ผู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ยังไม่ทราบว่าปลอดภัยหรือไม่แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผู้อยู่อาศัยกันนะฮะ
ไม้ผมมาแวะเข้าหาไอ้นี่ก็ได้3 2เอามาอีกอันก็ได้ ผมไม่น่าถึงอ่ะ
นี่นะครับเจ้าของบ้านนำมาช่วยแล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีครับบ้านหลังเดิม เอาละครับนี่นะครับก็เคยถูกบุกรุกมาหลายครั้งแล้วนะครับบ้านหลังนี้ สวัสดีครับพี่ เจอผู้บุกรุกยังพี่
นี่ บนยอดดู
เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผู้บุกรุก เป็นใครนะฮะ ต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เจ้าของบ้านไม่รอดไปหนึ่งนะฮะ เข้าไปตรงไหนพี่
นี่
เขามีตะข่ายไม่ใช่หรอ
รู้เลยนะ
มันกัดเข้าไปเหรอ
กัดเข้าไปดิ
นี่นะฮะก็ กัด เข้าไป ทำร้ายเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะว่าผู้บุกรุกอยู่ไหนนะฮะ นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าของ งูเหลือมที่ได้เป็นผู้บุกรุกบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วก็ได้มีการเขมือบกินไก่ไป ก่อนที่จะขย้อนไก่ออกมาเพื่อทำลายหลักฐานจนเจ้าของบ้านนั้นมาพบ และก็ได้หลบหนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บน ต้นกระท้อนนะครับ ตอนนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นกำลังจะ นำตัวลงมานะครับเพื่อจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเดี๋ยวเรามาติดตามชมภารกิจในการจับงูเหลือมตัวนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสอบถามงูกันนะครับว่าเพราะเหตุใดถึงได้ลักลอบเข้าในบ้านของเขาแล้วก็ เขมือบกินไก่ของเขาตายเป็นจนหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าของบ้านจะเอาเรื่องหรือไม่นะฮะ ถ้าเจ้าของบ้านเอาเรื่องก็จะต้องนำงูตัวนี้ไปโรงพักนะฮะ ก็ กู้ภัยทีมมอเตอร์แลนด์สัตหีบ ก็นำอุปกรณ์จับอสรพิษมาให้การช่วยเหลือชาวบ้านนะครับหลังถูกผู้บุกรุก บุกเข้ามาในบ้านแล้วก็เขมือบกินไก่ เป็นหนึ่งตัวนะฮะ ขึ้นบนไหม
ไม่ขึ้นอะถึง
ถึงไหม
แต่ไม้ผมไม่ถึง
ชัวร์นะ
เป็นงานนะบอกให้
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ดูนะครับว่าจะยอมให้จับแต่โดยดีไหมครับ
ขึ้นสักสองบาน บานไหม บอกแล้วมันเป็นงานผมคล้องแล้วมัน เอาไม่อยู่
นะครับตอนนี้งูนั้นพยายามเลื้อยหนีแล้วนะฮะ เจ้าหน้าที่นั้นจะนำอุปกรณ์จับอสรพิษชนิดห่วงเชือกเข้าคล้องที่บริเวณหัวของงู
ดูผมจะถึงไหม ไม้แต่ไหนก็ยาวไม่ถึงเลย มันเป็นงาน
ตัวเดิมป่ะไม่รู้นะพี่ หัวเลื้อยไปแล้วพี่เอกหัวเลื้อยลงไปข้างล่างแล้ว เรียบร้อย ให้มันเยอะเลยครับ ฉลาดนะ
เลย
เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยละ ต้องเอาลง โอเค
นึกว่า
ไงพี่
ฮะ
เดี๋ยวรอให้มันคลาย
มันตัวมันรัดอยู่
ใช่ให้รอมันคลายก่อน พยายามจะดึงไว้
เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ถ้าจะจับเชือกไว้
ตัวรับอยู่ข้างบนนะ พี่เดี๋ยวตัวขาดเปล่าพี่ ขาดไหม อันนี้ก็จับไปได้แล้วนะฮะโอเคนะครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
ไปอ่ะ
ปล่อยเลยคลายเชือกออกเลย
นี่นะครับมือฉมังของสัตหีบนะฮะ
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย หักเลยหักเลยปล่อยเลย
ตัวมันพันอยู่พี่ออกไม่ได้พี่เอกตัวมันพันรัดไว้เลย ไม่ยอมลงไม่ยอมลง
นี่สะท้อน ไม่เป็นไรเขาบอกแล้วหักเลย
เอามาละพี่หลุดมาละหลุดมาละ
ลงเลยดึงมา
เฮียดึงนี่
ดึงเบาพี่ตัวขาด
ที่ดึงแรงนี่หักกระท้อนเฮ้ยกระท้อนเขา
เดี๋ยวมันแตกไหม <laughs> เจ้าของบ้านว่า
ขอให้จับให้ได้กัน
อ๋อตัวสิ่งเดียวนั่นแหละ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ใช่
ลุง <laughs> ลุงมาอีกแล้ว อ้าวชัดดึงนะพี่ พี่ อย่างเงี้ยพี่ ตรงนี้ตรงกงเนี่ยมา
เหลือไม่หลามเลยเนี่ย
อันนี้เหลือมหรือหลามพี่
เหลือมครับ เหลือมเหลือม
เหลือม
เรียกชูหน่อยพี่ ดึงหน่อยดึงตึงนะ ดึงขึ้นนี่มันบังกล้วยโอเค ตกลงเป็นเหลืองหรือหลามฮะ
เหลือมเหลือม
กี่เมตรอะพี่ ดึงขึ้นนี่พี่
2 เมตรกว่า 3เมตร 2 เมตรกว่า
มันบังกล้วยมันบัง มันเข้ามากินอะไรครับลุง
ไก่นี่ นี่ไงไข่เนี่ย
ลุงครับ ไก่อะไรครับ
ไก่ไข่
ไก่ไข่ ล้าวของลุงนี่โดนไปกี่รอบแล้วครับ
ถามเลย
3 รอบแล้วนะฮะ แล้วคราวนี้ตายไปกี่ตัวครับ
ตัวนึง
ตัวหนึ่งนะครับเอาเรื่องไหมครับลุง
ไม่เอา
ไม่ถ้าเอาเรื่องจะได้เอาไปโรงพักถ้าไม่เอาเรื่องจะได้ไปปล่อยครับลุง
ไม่เอา
ไม่เอาเรื่องนะนี่โชคดีนะครับ นี่นะ โอเคพี่ ครับเรียบร้อยครับ
กระสอบ
เจ้าของบ้านไม่เอาเรื่องนะครับ นี่นะครับผู้บุกรุก
นี่ลูกใหญ่ตกเลยเนี่ย
เอากินไหมล่ะ
โอ้โห
นี่นะครับตอนนี้ก็ เป็นตัวที่3ของเล้านี้นะครับ
แล้วก็ อะไรนะ
ตรงนี้รอดตรงนี้รอดนะ ดีใจนะลูกฮะ จับไปแล้วดีใจนะลูกฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรา
คนละข้าง
ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับนี่หลังนี้นะฮะเห็นกันไหมครับเลขอะไรฮะ ตกลงเป็นลุงงูเหลือมนะพี่นะเข้ามาทำอะไรในบ้านหลังนี้ครับ
ครับเหลือม กินไก่อ่ะ
กินไก่กี่รอบแล้วพี่หลังนี้
3 รอบนี้รอบที่3แล้ว
รอบที่3แล้วนะครับเห็นกันแล้วนะครับชัดๆนะฮะ ครับผมโชคดีครับ